สวัสดีครับดูดีการเกษตร ตอนนี้นะครับเรากำลังประกอบผานไถหัวหมูแบบ2ทางนะครับ สเปคความลึกอยู่ที่ 25 เซน นะจะมี2ข้างนะครับ ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ ตัวนี้จะเป็น3ชุดนะครับ นะติดตั้งไปแล้วชุดหนึ่งแล้วก็ข้างล่างอีก2ชุดนะครับ ส่วนตัวเฟรมเหล็กนะครับเป็นขาจะเป็นเหล็กขึ้นรูปนะครับเหล็กหล่อ แข็งแกร่งทนทานนะครับ ความเหนียวความคงทนก็จะมีกว่าเหล็กทั่วไปนะครับส่วนหัวหมูนะครับ จะมีใบประกอบด้วย3ส่วนด้วยกันส่วนล่างจะเป็นใบมีดนะครับ ตัวนี้ แข็งนะครับเหล็กพิเศษ ส่วนถัดมาก็จะเป็นตัวปีกใหญ่นะครับตัวตวัดดิน ส่วนเล็กนะครับก็เช่นกันข้างบนสุด ตวัดดินนะครับเพื่อจะตลบดินลง พลิกหน้าดินนะครับ แล้วก็จะมีไฮดรอลิกนะครับเพื่อติดตั้ง control เพื่อจะให้ผานพลิกกลับด้านนะครับก็จะมีตัวสายไฮดรอลิกแล้วก็ตัวนู้นครับตัวสีออกส้มๆจะเป็นตัวกล่องปรับทิศทางนะครับ ของหัวหมู